ผมเห็นแล้วก็ตกใจ นะฮะผมไปดูไส้ในแล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ย
ฮะ
นี่รัฐบาลตบตาคนไทย นะฮะซุ่มจับมือกับเจ้าพ่อกาสิโนมาเก๊าออกแบบกาสิโนในไทยโดยนะฮะมาในเสื้อคลุมของซอฟต์พาวเวอร์
อืม
เนี่ยใส่เสื้อคลุมซอฟต์พาวเวอร์มาเลยนะแต่ปรากฏว่าเจ้าหมอเนี่ยไอ้ Melco เนี่ยเอานักเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกาสิโนแล้วก็มีไปทั่วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
โอ้ยหลายที่เลยฮะ
นะไปหลายที่หลายแห่งเสร็จ Melco หมด
ฮะ
นะแต่เรากลับกลายไปจับมือแล้วก็มาในนามของซอฟต์พาวเวอร์แล้วผมก็โอ้โหจะให้ทุนสารพัดอย่างแต่ไปเพราะพลิกดูทั้งหมดแล้วอ้าวมันมาในจังหวะเวลาเดียวกันกับที่รัฐบาลก็กำลังเร่ง ใช่ไหมพี่โก้ตอนนั้นน่ะ
อืม
กฤษฎีกานะให้เวลา50วันเสร็จวันนั้นต้องเข้าครม.แต่พอมาเจอเรื่องของการเมืองเนี่ยมันก็เลยตอนนี้บอกว่ายังไม่รีบ
อื
แต่เรื่องนี้มีการลงนามนะร่วมกับบริษัทเนี่ย
ม
ตั้งแต่วันที่8มกราคมเสร็จสับจากนั้นนะฮะประมาณสัก1เดือนก็มีการจัดสัมมนา24กุมภาพันธ์โอ้เนี่ยคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีนะฮะก็ยืนข้างกันแล้วก็ฉายภาพเกี่ยวกับเรื่องของอุสารพัดอย่างแต่เปิดดูในไส้ในทั้งหมดแล้วนี่คือเป็นรีสอร์ทครบวงจรหรือ Entertainment Complex
เขาทำ concept อันนี้คือคนเนี้ยลอเรนซ์โฮเนี่ย
ครับ
เป็นลูกชาย ของสแตนลีย์โฮที่ถือว่าเป็นเจ้าพ่อมาเก๊า
โอ้
เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
เป็นลูก1 ใน 15 คนของสแตนลีย์โฮ
โอ
กับ้ภรรยาคนที่สองแล้วก็สืบทอดอาณาจักรคาสิโนมาต่อเนื่องมาลอเรนซ์โฮเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
แล้วเขามาทำ concept ที่เรียกว่า City of Dream
อืม
ก็คือคาสิโนเนี่ยแต่ว่าประยุกต์ให้มันดู luxury ขึ้นดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่ก็เอาเรื่องนี้เลยเพราะมันเป็นเรื่องที่แม้จะเกิดขึ้นแล้วแต่ถูกเรื่องของการเมืองกลบการเมืองเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เราจั่วหัวไว้ยังไงก็ได้คุยกันแน่ยังไงเขาก็ต้องยอมถอดต้องยอมถอยแต่ต้องถอดและถอยอย่าง
เอาเรื่องนี้เลยเหรอ
นะเอาเรื่องไอ้ Melco นี่เลยพี่โก้
โอเคโอเคโอเค
นะดูเหมือนมันจะเป็นอะไรที่ผมบอกว่าเฮ้ย
คือ
นี่
ถ้าเล่าเรื่องนี้มันต้องเอา story ของ
ครับ
Melco ให้ฟังก่อนเอ๊ะมันที่มาที่ไปบริษัทนี้เป็นไง
ครับ
คือ Melco เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทของที่บอกชื่อลอเรนซ์โฮนะก็เป็นลูกชาย1
ครับฮะ
ใน 15ของสแตนลีย์โฮเนี่ย
ครับ
ทีนี้สแตนลีย์โฮคือใครก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อมาเก๊าอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้บุกเบิก คาสิโนขึ้นในมาเก๊าตั้งแต่ยุคโอ้โหหลายสิบปี
โอ้ ครับ
ตัวแซลลี่โฮนี่แต่ก่อนนี่เป็นคนอยู่ฮ่องกงนะแล้วก็รวยพอสมควรตระกูลรวย
ครับ
แล้วพอต่อมาช่วงสงครามโลกเนี่ยก็มีปัญหาก็ต้องอพยพหนีตายจากฮ่องกงก็
ครับ อือฮึ
มาที่เกาะมาเก๊าตอนนั้นก็ไม่มีเงินมีทองได้เงินเหลือติด
ครับ
โลสำเภามาไม่กี่ตังค์นะ
อ๋อครับอา
แล้วก็มา ปากกัดตีนถีบสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่
โอ้
แล้วจังหวะตอนนั้นเนี่ยมาเก๊าเนี่ยมันอยู่ใน ความครอบครองของโปรตุเกส
ครับ
รัฐบาลโปรตุเกสเขามีอาณาจักรนึกออกไหมในยุคสมัยก่อนฝรั่งเศสโปรตุเกสฮอลันดาอะไรพวกนั้นอ่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อาเขาเป็นนักล่าอาณานิคม
ก็เป็นอาณานิคมของโปรตุเกส
ครับ อืม
แล้วก็ จีนเนี่ยยอมเซ็นสัญญาให้แค่เช่าเกาะฮ่องกง
อ๋อ
จนถึงปี 2000
ครับ
สแตนลีย์โฮเนี่ยเข้าไปก่อนปี 2000 แล้วก็เริ่มไปเสนอตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลโปรตุเกสเนี่ยเขาก็ให้เปิดคาสิโน
อือฮึ ครับ
ขึ้นมาตั้งแต่นู่น 1847 ถอยกลับไปคศ 1847 แล้วมันก็เริ่มมีไอ้พวกคาสิโนเกิดขึ้น
โอ้โฮ ครับ อือฮึ
สแตนลีย์โฮเนี่ยก็มาทำบ่อนคาสิโนในมาเก๊าเนี่ย
ครับ
แล้วพอต่อมาเนี่ยปี 1962 เนี่ยมาเก๊าก็ให้คล้ายๆผูกขาด
อือฮึ
ไม่มีไม่กี่เจ้าไอ้ตึกขวาที่คุณเห็นเนี่ยก็คือเขาเรียกเดอะบัว
ครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของสแตนลีย์โฮนะ
อือฮึ ครับ
<coughs> ก็สร้างไอ้คาสิโนขึ้นมามากมายในมาเก๊ามาเก๊าเนี่ยเป็นที่ที่มีคาสิโนเยอะมากที่สุดนะ41 แห่งนะ
โอ้โฮ
ที่หลังจากที่เขามีการเปิดเสรีหลังจากที่กลับสู่อ้อมอกจีนเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็เปิดเสรีอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตัวสแตนลีย์โฮเนี่ยเฉพาะสแตนลีย์โฮอย่างเดียวเนี่ยเขาตั้งคาสิโนย่อยๆอยู่ในเกาะมาเก๊าเนี่ย
ครับ
รวมๆเกือบ20 license
อื้อฮือ
แล้วก็พูดง่ายขายใหญ่นะแล้วก็มีไอ้เจ้าแกรนเลอบัวเนี่ยเป็น big ที่สุดใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ตั้งบริษัทเครือข่ายแต่ว่าบริษัทแม่จริงชื่อ
ครับ ครับ
SJH Holding
อือฮึ
ทีนี้ด้วยความที่แกเจ้าชู้เมีย4คนลูก15
อืม
ก็ให้ลูกแต่ละคนไปสืบทอดกิจการนะแล้วก็
อ๋อ
ลูกชายเนี่ยก็ได้ส่วนหนึ่งมาก็คือไอ้ที่ผมบอก concept ที่ได้เงินมาก็มาสร้าง concept ของ คาสิโนยุคใหม่นะที่ให้มันดู
ครับ
luxury ขึ้นมี entertainment complex อะไรต่างๆนานานี่แหละแล้วก็ตั้งชื่อ
อือฮึ
concept ของตัวเองว่า City of Dream
อื
นะก็เป็น
ม
concept คาสิโนยุคใหม่แล้วก็ไปเปิดที่มาเก๊าชื่อโมชาคลับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะกึ่งคาเฟ่สไตล์
ครับ ครับ โอ้
แล้วก็ต่อมาก็เริ่มขยับขยายมาที่ฟิลิปปินส์หลังจากที่ฟินเขาเปิดให้มีบ่อน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไปที่ไซปรัสนะแล้วก็ไปที่ศรีลังกา
โอ้
เดิมนี่จะมาทำที่โยโกฮาม่าด้วยแต่ปรากฏว่า
ญี่ปุ่น นะครับเขาไม่เอา
ทางนายกเทศมนตรีเขาไม่ไฟเขียว
เอ
แล้วตอนนี้ก็พูดง่ายอีลอเรนซ์โฮเนี่ยก็เล็งมาที่ประเทศไทยแล้วก็ฟังว่าบินไปบินมาฮ่องกงกันหลายรอบแล้ว
ครับ
แล้วก็ข้ามไปคุยกันที่มากงมาเก๊าเนี่ยนะสรุปแล้วก็คือเป็นหนึ่งในตัวเต็งหาม
ที่
ที่จะเข้ามาทำ Entertainment Complex ในประเทศไทย
1 ใน 5หรือใบ6ใบ7ใบหรืออะไรก็ตาม
ไม่รู้ว่าหนึ่งในลายเส้นต้องมีอ่ะ
ดูเหมือนจะมี ความร่วมไม้ร่วมมือที่ เป็นจริงเป็นจังมากกว่าคนอื่นเพราะถ้าย้อนไปดูข่าวเมื่อ8มกราคม
ฮะ อืม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติหรือ THACCA เนี่ย
โอ้แถลงกันอึกทึกคึกโครม
โอ้ก็แถลง
เราก็ไม่ได้สังเกต
พี่โก้ตอนนั้นใครยังไม่รู้หรือว่าไอ้
ไม่เขาสงสัยเฉย
Melco Resort and Entertainment
คือมันมาในชื่อบริษัทชื่อ Melco ใช่ไหม MELCO เนี่ยนะแต่ว่าเวลาแถลงร่วมมือเนี่ยมันทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
แล้วก็ร่วมกับไอ้องค์กรอะไรของคุณอุ๊งอิ๊งหมอเลียบเขาอะ
ครับ
ก็คือไอ้ THACCA เนี่ยนะแล้วก็บอกว่าจะจัดงาน
ครับ
Global Soft Power Talk แล้วก็พูดเหมือนว่าไอ้ Melco เนี่ยเป็นผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก
ก็มองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นแหละ
ก็ไปนึกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
แต่ทำไมคนไทยถึงไม่ได้เอ๊ะนะว่า
ไม่เอะ
ไม่เอ๊ะเลยว่าอันนี้คือเจ้าของมาเก๊าเจ้าของกาสิโนรายใหญ่แล้วก็ไป
อืม
กระจายอยู่หลายๆประเทศยุโรปไปถึงนู่นเลยก็มี
ฮะ
นะฮะแต่เรา
แต่นี้ก็พอไปดูไส้ในไงก็เริ่มมีคนไปดูไส้ในเอ๊ะ
ครับ
Melco มันคือบริษัทอะไรวะแล้วชื่อมันคุ้นๆไงลอเรนซ์โฮเนี่ยคนนี้ขวาสุดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็เอ๊ะ ลูกสแตนลีย์โฮนี่หว่า
อันนี้ลูกดูเป็นลูกไม้ใต้ต้นเลยนะเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไปเช็คอ๋อ บริษัทเต็มๆเขาชื่อ Melco Resorts and Entertainment
ครับ
แล้วก็ไปดูแล้วบอกเอ้า ก็ระบุชัดเจนว่าเป็นผู้พัฒนารีสอร์ทครบวงจร
อืม
Integrated Resort ในหลายๆประเทศ
ครับ
แล้วก็มีนี่แหละก็ Entertainment Complex แหละนะก็มีสวนสนุกไนท์คลับโรงละครศูนย์การค้าร้านอาหารห้องประชุมและแน่นอนก็ต้องมีคาสิโนก็เป็นแบบครบวงจร
อืม ครับ
เพราะนั้นดูทรงแล้วเนี่ยก็ คงจีบมาให้ช่วยทำเรื่อง Soft Power
คงไม่ได้เอามาทำเฉพาะศูนย์การค้าสวนสนุกไนท์คลับโรงละครนะเพราะเห็นเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามรีสอร์ทครบวงจรภายใต้บริษัทเนี่ยมีทั้งรีสอร์ทที่มีกาสิโนและไม่มีกาสิโน
ฮะ อืมอืม
นะฮะแต่ช่างบังเอิญอย่างร้ายกาจครับท่านผู้ชมครับ
ไม่
ความเร่งรีบ
บังเอิญไม่บังเอิญ
ไม่บังเอิญนะมันจับเบ๊ะกันพอดีนะฮะ
มันตั้งใจเลยฮะ
ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นครม.
อุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เพิ่งจะอนุมัติหลักการร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex
อืม
ได้ไม่นานแล้วก็ส่งให้กฤษฎีกาไปดำเนินการจำเนียนการจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมหมดแล้วเพียงแต่ว่าไม่กล้าที่จะเดินต่อเพราะดูว่าจะไปเข้าร่องเขาละ
อ่า
เขารอกันอยู่ว่าไม่รู้ว่าใครจะออกมาสหบาทาบ้าง
อืม
นะก็เลยยังไม่รีบนะแต่เราได้เห็นแล้วว่าการเดินทางของเรื่องนี้มันมีการจับไม้จับมือกับ
อืม
เจ้าพ่อกาสิโนรายใหญ่
คือพูดง่ายๆมีสัญญาใจกันแล้วอ่ะไม่งั้นเขาจะมาอยู่ๆเขาจะมาทำทำไมไองานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเพราะดูก็ไม่ใช่ทางเขาเท่าไหร่
พี่โก้แล้วทีเนี้ยวันที่24ที่ไป
จัดไปแล้ว
ก็นั่นดิทำไมไม่มีใครเอ๊ะและทำไมพูดถึงแต่ซอฟต์พาวเวอร์
ก็เพิ่งเอ๊ะไหนเพิ่งเอ๊ะ
นะ เดี๋ยวนายก
ก็เขาบอกเขามาจัดซอฟต์พาวเวอร์เขาไม่ได้บอกมาเปิดคาสิโนเลยว่ะ
นายกไปปาฐกถา
ไปปาฐกถามีงานแล้วก็มีเนี่ย เขาก็มาบอกร่วมมือกันแล้วก็เอาใครต่อใครมาบรรยายแล้วก็สุดท้ายนี่เขาบอกเดี๋ยวก็จะหาคน ไทย5คนไป
ไปดูงานไปให้ทุนด้วยนะฮะ
ดูงาน นะ
ผมเห็นที่ให้ทุนแล้วเนี่ยที่อื่นๆเราก็พอเห็นภาพหรอกแต่พอบอก1
ไอ โอดอสอะไรเขาอ่ะ
ใน 5 ประเทศ5จุดนั้นมันมีมาเก๊าอยู่ด้วยนี่ไปดูงานอะไรที่มาเก๊าเนี่ย
ก็ entertainment complex
นะฮะ มีสื่อเขารายงานนะว่า Melco ได้วางแผนลงทุนโครงการรีสอร์ทครบวงจรและโรงแรมในประเทศไทย
ฮะ
นะโดยที่ลอเรนซ์นะบอกว่ากำลังรอคอยความชัดเจนด้านกาสิโนและกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรจากรัฐบาลไทยเพื่อประเมินขนาดและงบประมาณสำหรับโครงการในอนาคตที่อาจสร้างขึ้นในกรุงเทพและภูเก็ต
อืม
เล็งไว้แล้ว
ก็ถ้าเกิดดันกฎหมายผ่านได้มีคาสิโนได้ก็เราก็จะมีคาสิโนในชื่อ City of Dreams
โอ้
ของอิตาลอเรนโซเนี่ยเกิดขึ้น
นี่เขาส่งออก City of Dream เนี่ยนะส่งออกไปหลายทั่วไปต่อไปเป้าหมายก็อยู่ที่ประเทศไทย
ฮะ ฮะ เมืองแห่งความฝัน
พี่โก้
เข้าไปแล้วก็จะมัวเมาด้วยอบายมุข
เนี่ยนิเคอิเอเชียก็รายงานเช่นกันว่า
อืม
Melco กำลังเตรียมตัวสำหรับลงทุนในประเทศไทยหากมีความคืบหน้าเรื่องกาสิโนถูกกฎหมายซึ่งลอเรนซ์ประกาศด้วยว่ามีแผนขอรับใบอนุญาตเพื่อดำเนินกิจการรีสอร์ทครบวงจรในอนาคต
อืม
แล้วจะมีแต่มรดกทางวัฒนธรรมได้ยังไงนะและไอ้ที่โมโมกันที่ขายกันไปว่าอันนี้คือการสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมเราจะจับไม้จับมือเพิ่มศักยภาพความคิดด้านการสร้างสรรค์เอามรดกทางวัฒนธรรมมาบังหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกับพี่โก้พูดในวันนี้ดีนะไม่สบายเนี่ยพูดไม่ผิดหรอก
อืม ไม่งั้นจะหนักกว่านี้
ไม่งั้นจะหนักกว่านี้นะฮะ ตบตาคนไทย
อ่า
ซุ่มจับมือเจ้าพ่อกาสิโนมาเก๊าออกแบบกาสิโนในไทยไว้ล่วงหน้านะฮะมาในเสื้อคลุมของซอฟต์พาวเวอร์
อื
นะ
ม
เราเนี่ยถ้าพี่โสยังอยู่บอกว่า
แล้วเขาไปใช้หน่วยงานไอ้นี่ด้วยนะไอ้THACCA เนี่ย Thailand Creative Culture Agency เนี่ยนะ
เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านี่แหละ
อืม
นะพี่โสพลเคยบอกผมว่าเห็นเราเป็น soft brain หรือไง
อืม
นะ เราก็กินข้าวนะครับและกินช่วงหลังกินเยอะด้วยเพราะว่าช่วยเหลือชาวนา
ครับ อ
ตามที่รัฐมนืตรีพาณิชย์เขาขอความร่วมไม้ร่วมมือเพราะฉะนั้นอย่ากรุณาตบตาประชาชนแบบนี้
ม อืม